เพื่อนๆวันนี้มาดูตู้ไลฟ์สดของลูกค้ากันนะคะ เราขึ้นงานอยู่ที่โรงงาน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้ระแนงนะคะ พอดีลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าเดิมที่เคยจ้างเราทำบ้านแล้ว เขาก็อยากทำห้องไลฟ์สดก็เลย ใช้เราทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปติดตั้งที่ตาคีนี่เรากำลังขึ้นเป็นซุ้มตามแบบ จะสังเกตว่าสีชมพูเนี้ยจะแสบซวงมากเลย อันนี้จะเป็นสีชมพูบาร์บี้ตามที่ลูกค้าบอกนะคะ
Wow.
จะมี mix สีอ่อนสีเข้ม เราก็ทยอยตัดแล้วก็เดี๋ยวดูแผงตรงอื่น เนี่ยอย่างเนี้ยเป็นซุ้มเราก็คือทำตามสเกลบ้านลูกค้านะคะ นี่ กำลังติดซุ้มนะคะ ให้แบบเป็นชมพูแล้วเดี๋ยว LED ต่างๆ เนี่ย เราจะเตรียมจากที่นี่เลย อันนี้จะเป็นร่องจะเห็นว่ามีร่องนะคะ เป็นร่อง LED เดี๋ยวเราจะเป็น LED ให้มีแสงนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเซ็ตลูกค้าจะขายเสื้อผ้า เดี๋ยวต้องฝากติดตามช่องลูกค้าเราด้วย ตัวนี้ยังเป็นซุ้มที่ยังไม่ได้ติดโฟมิก้านะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วก็ติดโฟมิก้าอีกทีหนึ่งงานจะเป็นสีสัน เวลาเรายกไปตั้งที่นครสวรรค์ให้ลูกค้าเนี่ยไปก็ไปตั้งเป็นเซตๆไว้เลย แล้วก็จ้ำไฟเข้านะคะ ก็ใส่พวกอุปกรณ์ประดับชั้นต่างๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจสอบถามเรื่องห้องไลฟ์สด จิ้มลิงก์ด้านบนหรือทักมาใน inbox ได้เลยนะคะ